ทริปนี้นะครับจะพาทุกคนไปที่ดอยหมากพริกจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ จะบอกว่านี่เป็นทริปแรกเลยที่ผมทำ vlog ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และเชื่อไหมว่านี่เป็นทริปเดินป่าครั้งแรกเลยของผมกับชาวคณะ แต่รับรองเลยครับว่าจะเก็บเรื่องราวสนุกสนานและบรรยากาศสวยๆมาฝากแน่นอน
อ๋อ เรากำลังเข้าช่องทางธรรมชาติ
ทริปนี้เราเดินทางมากับบริษัท Grow Up Go Anyway นะครับ จะบอกว่าดูแลดีมากๆเลย แนะนำ
สับไป เออ แต่นี่คือ การเดินป่าครั้งแรกในประเทศไทย แล้วเลือกมาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อร่อยเหล้าขาวเหล้าต้ม
มันโอเค
โลโก้
แต่อยู่ดีมันไปถึงท้องเลยอ่ะ
ร้อนเลยเนี่ย
บรรยากาศที่นี่ต้องบอกว่าสวยงามในทุกช่วงเวลาจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นยามอาทิตย์ตกในตอนเย็น ยามค่ำคืนที่เห็นดวงดาวเต็มฟ้า หรือจะเป็นตอนอาทิตย์ขึ้นและมีทะเลหมอกล้อมรอบ เป็นความทรงจำที่ยากลืมเลือนมาก เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวการเดินทางดอยหมากพริกครั้งนี้กัน สวยงามแน่นอนครับ
เราเริ่มต้นกันที่บิ๊กซีสะพานควายนะครับ นั่งรถมาจากกรุงเทพประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงได้ ออกกันมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง พี่ไกด์บอกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยประมาณ เก้าโมงเช้า บอกเลยว่าตอนรู้เวลาเนี่ย โอ้โห ท้อมาก สิบสี่ ชั่วโมงอะไรกันวะเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
สนุกมาก
หลังจากกี่ชั่วโมงแล้วนะพี่ สิบชั่วโมงแล้ว คุณสภาพยังดีอยู่นะฮะ
หนาวอ่ะ ปวดหลัง
ถึงนิวยอร์กละ
<laughs> ตอนนี้คืออยู่จังหวัดอะไร จังหวัดไหนแล้วนะพี่
ตอนนี้ไม่ห้างสอนแล้วครับ
แม่ฮ่องสอนแล้วนะ <laughs> สิบชั่วโมง
แต่ว่ายังไม่เข้าไปที่ตัวเมือง ตัวเมืองอีกร้อยหกสิบโล
แต่อีกร้อยหกสิบโล เจอกันอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะ
ใช่ครับ
ขอไปซื้อข้าวไว้ ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ หกโมง อากาศน่าจะสักสิบห้าองศาได้ แก๊งผู้ประสบภัยที่ไม่มีเสื้อกันหนาวท่านหนึ่ง เอาแวะซื้อข้าวกินกันก่อนขึ้นดอยนะครับ หนาวเว้ย รอไก่ทอดนะฮะ
กระทะแรกครับ
กระทะแรกของวันอ่ะบอกเลย
เขาเมนูพริกหนุ่มนะ
อืม กระทะแรกบอกเลย นาทีนี้ต้องไก่ทอดร้อนๆเท่านั้น <laughs> แล้วเติมเสบียงนะฮะก่อนขึ้น ถึงกันแล้วนะครับ แค่จุด stop แวะอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น โฟร์ wheel drive ขึ้นไปอีก นี่เดี๋ยวให้ดู มาแวะกันที่รีสอร์ทอาบน้ำกัน ซะหน่อยก่อนที่จะขึ้นไปคลุก แล้วเดี๋ยวจากนี้ก็ นั่งรถขึ้นไปอีก โฟร์ wheel drive อีกสามชั่วโมง ครับก็เตรียมตัวขึ้นแล้วนะฮะ ดอยอะไรนะพี่ สรุปเราไปไหนนะ
หมากพริกครับผม
ดอยหมากพริกนะครับ ก็เดินนั่งรถไปอีก
สองถึงสามชั่วโมง
สองถึงสามชั่วโมง แล้วก็เดินอีกสามชั่วโมง ก็น่าจะไปถึงสักสามสี่โมงไหม แล้วก็ไปตั้งแคมป์
ประมาณนั้นครับ
โอเค เตรียมพร้อม โฟร์ wheel drive นะครับ ก่อนขึ้นเขาก็ต้องตุนเสบียงกันซะหน่อย เพราะคิดว่าข้างบนเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรขายหรอก ก็บางคนก็เตรียมเสื้อกันหนาวกันมาไม่พอ ก็ต้องหาตัวช่วยกันหน่อยนะครับ ตกที่น้องเบียร์น้องเหล้าขาวเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะเลย ตอนนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับ อีกสามชั่วโมงนะครับ เราตรงนี้เลย ตีกระบัง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่
สวัสดีครับ
เรากำลังเข้าช่องทางธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาติ ข้ามชายแดน แดนไหนครับ
แดนแปดบางขวาง
ลมแม่งก็คือแรงมากครับ ก็ นั่งไปอีกสามชั่วโมงครับ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ มาเข้าหมู่บ้าน
กูมีสี่ทีว่ะ
โอ้ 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 โอ้
อุ้ย เจ็บจริง
จุดเริ่มต้นจะเป็นหมู่บ้านตีนเขานะครับ เราจะมากินข้าวกินน้ำและเข้าห้องน้ำกันให้เสร็จที่นี่ และจัดของใหม่ให้เสร็จนะครับ ที่นี่เราจะเจอลูกหาบที่เขาจะมารอเราอยู่ ลูกหาบที่นี่คิดเรทกิโลกรัมละ แปดสิบบาทนะครับ
ถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ ในที่สุด ดูสภาพ
อยากลองไหมครับ
เริ่มกันแล้วนะครับสองชั่วโมงดอยหมากพริกนะครับ
มึงถ่ายตัวเองหรือถ่ายตูกูอยู่
ถ่ายเรื่องดิ หอบแล้วเนี่ย เริ่มเดินมาสองนาที เหลืออีก
แล้วในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
เฮ้ยสวย
ถึงแล้วนี่แต่งตัวนานกว่า ตอนนั้นใครมาระเบิดอะไรเหรอ
นี่นะครับ วิวทางขึ้นนะครับ ยังไปไม่ถึงไหนก็หอบแล้วนะฮะ มีหมู่บ้านอยู่ไกลๆ
มันเริ่มอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับทางชันมาแล้วฮะ ตอนนี้ จากเก้าคนนะฮะ
เหลืออยู่สองคน
เหลืออยู่สองคน คิดว่าครึ่งทางแล้วฮะ แต่ว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ดูก่อน
ตอนนี้เหรอตอนนี้ตอนนี้เราหยุดก็ต้องถ่ายเก็บตุนไว้ก่อน โอ้แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไป
มาจากทางนี้นะฮะ
โอ้ตาย
สมาชิกแม่งหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้
เฮ้ยถูกทางวะเนี่ย
ถูกดิ มาลุ้นกันว่าถูกทางไหมเนี่ย นี่ทางก็แบบว่า สุดตรีน เหลือกันอยู่สองคนอีก
ดูแล้วยิ่งช้ายิ่งเหนื่อย
เออต้องแบบไปเรื่อยๆ ไม่หยุด โอ้ ดูทางดูทาง ให้ ขึ้น ขึ้นยาวๆเลยจ้ะ พร้อม นี่คือวิธีการนะครับ สำหรับคนไม่มีไม้นะฮะ ไอ้เหี้ยกูก็ต้องวิ่งตามด้วยเนี่ย สับไป เอ้ย
ทำทำไมวะ
โอ้ โอ้ยทางลาดชัน ขึ้นไง ไอ้เหี้ย คนหน้าวิ่งคนหลังก็ต้องวิ่งตาม หอบเลยจ้ะ
ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นมาถึงตอนแรกคิดว่ายอดแล้วกัน คิดว่าเอ้ยใกล้ถึงแล้ว
โอ้
ไปไปมามาไกด์บอกเอ้ายังไม่ใช่ยอด
มาถึงยอดกันแล้วนะฮะ วิวนี่คุ้มค่ากับการขึ้นมาจริงๆนี่คือยอด
ยังไม่ใช่ยอด
อ๋อยังไม่ใช่ยอด แต่ดูวิวซะก่อน โคตรสวย วิวสวยมากนะฮะแล้วก็ลมแรงมากเมื่อกี้ หมวกปลิวไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่ายังกู้ชีพได้ วิวตรงนี้ว่าสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะดูพระอาทิตย์ตกกัน น่าจะตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็มีอีกที่หนึ่งคือนู่นคือเขา เขาหนึ่ง กับเขาใหญ่ ที่อยู่นะแม่ฮ่องสอน แล้วก็ถึงที่แคมปิ้งแล้วนะครับ ลานแคมป์นะครับ หลังจากขึ้นมาสามชั่วโมง เดี๋ยวไงเดี๋ยวตั้งแคมป์กันก่อน แต่ว่านี่จุดเด็ดจะให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูอาทิตย์ตกกัน ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นยังไงก่อน ขึ้นไปตรงนู้นยังไงก่อน
ถึงจุดตั้งแคมป์กันแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นยอดเขายอดหนึ่งแล้วกัน ก็ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลา relax แล้วกันนะครับ พี่ๆลูกหาบเนี่ยช่วยกันตั้งเต็นท์ให้น่ารักมากเลย คุ้มค่าที่ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็จะนั่งรอนอนรอ enjoy กับวิวถ่ายรูปกันนะครับ บอกว่าลมเย็นสบายมาก ก็รออาทิตย์ตกแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเขาลูกเมื่อกี้ที่ผมบอกที่ชี้ให้ดูนะครับ เขาเรียกว่ามีเขาหนึ่งและเขาสองแล้วกัน วันนี้เราจะขึ้นแค่เขาแรก เพื่อไปดูวิวพระอาทิตย์ตก ก็ที่นี่สามารถบินโดรนได้นะครับ ถ้าใครมีโดรนสามารถเอามาบินได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะบินโดรนเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันระหว่างรออาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็นั่งพักผ่อนกัน
โอ้โห
ทางทีม staff เนี่ยก็เริ่มทำกับข้าวแล้ว
ต้มบัวลอยเหรอ
พี่อีกสองคนไม่ใช่นะครับ พี่อีกสองคนเนี่ยมาเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าไปช่วยกันทำ
อันนี้คือไก่กรอบที่พี่จะมาทำ
ส่วนพวกผมแก๊งชายโชเนี่ยก็เดินเล่นนอนเล่นกันละ โชคดีมาก โหไปเจอแก๊งพี่ลูกหาบ เขาพาเอาเหล้าต้มมา เหล้าขาวต้ม เราไปลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ต้องต้องหมดแก้วเลยเหรอ
จะช่วยเราผ่านความหนาวคืนนี้กันไปได้ไหมนะครับ
แล้วคนอื่นหมดแก้วกันเหรอ
เขาหมดไปคนละสามเขาสาม
ผมหมดไปครึ่งแก้วด้วยซ้ำเมื่อกี้
เอ้ยใช่เหรอ
ผมถ่ายให้ไหมถ่ายให้พี่กรณ์กิน
เออ
เอ้ยใช่เหรอหมดเลยเหรอ
หมดแก้วก็คือสามคนเนี่ย
หมดแก้วสามคนเดี๋ยวให้มิ้นว่าง
พอแล้วพี่
เป็นไงบ้างครับเฮ้ยผมว่ามันโอเคกว่าเหล้ากินเหล้าไทย
เฮ้ยอร่อยเหล้าขาวเหล้าต้ม
มันโอเคกว่า
โลโก้
แต่อยู่ดีมันไปถึงท้องเลยอ่ะ
ร้อนเลยเนี่ย ไหลเลยอ่ะ
ไปถึงท้องเลยอยู่ดี
แต่ที่จริงมันต้องมีอะไรรองรองท้องหน่อย
เออ ยังไม่มีเลยเนี่ยไหลไหลลงมาเลยเนี่ย
เพราะว่านี่เดิน เดินเดินกันมา
เฮ้ย work คืนนี้แน่นอน
เมา
และช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่าก็เป็นเวลาที่อาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว แต่ว่ายังเหลือแสงอยู่ แล้วก็เริ่มเดินขึ้นเขาลูกที่บอกลูกแรกนะครับ เราก็จะอ้อมไปด้านซ้ายของเขาแล้วก็ปีนขึ้นไป ระหว่างขึ้นก็ เรียกว่าขรุขระแล้วก็ไม่ค่อยง่าย แต่ว่ามือใหม่เดินได้ครับ แค่ต้องระวังเล็กน้อย มาถึงยอดกันแล้วนะครับ โอ้โหวิว
ยังครับยังครับ
สุดอลังการจริงๆ นี่เรามาดูอาทิตย์ตกกันนะฮะ ดูวิวรอบข้าง แสงอาทิตย์ใกล้จะลับฟ้าแล้วนะฮะ ดอยหมากพริกนะครับ
ระหว่างที่เราไปดูอาทิตย์ตกนะครับ ทางไกด์แน่นอนว่าน่ารักอีกแล้ว อยู่ที่แคมป์คอยทำอาหารเย็นให้เรานะครับ อาหารคืนนี้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นไก่กรอบราดแกงเขียวหวานนะครับ ผัดผักเต้าหู้เจนะครับ แกงจืดนะครับ ไข่เจียว โอ้โห อิ่มหนำสำราญมาก มื้อเย็นนี้ ก่อนที่เราจะเล่นเกมแล้วก็แยกย้ายไปนอนเพื่อที่จะตื่นมาดูดาวในยามเช้าประมาณตีสี่กันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ ตีห้ากว่าๆนะครับ ขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่มาดูดาว
ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่ง เดินขึ้นมาชั่วโมงกว่านะ เพื่อถ่ายดาว เฮ้ย มันก็ได้ประมาณนี้ นี นี่ ทีเด็ดเลย
เปิดรูปพี่มิ้นท์นะที่เด็ดเลยของจริงนะครับอันนี้คือมาจริงๆนะครับ
เอ้ย มาจริงไหมตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงสิบนาทีนะครับ อ่าสิบสองนาที ตอนนี้เราถ่ายดาวกันเรียบร้อยแล้ว ดูจากสภาพก็คือหนาวมากบอกเลย กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้น และลุ้นทะเลหมอกนะครับ มาดู โอ้โห ภาพแม่งสวยมาก
มึงอ่ะมึงเป็นถ้วยเลย
โคตรสวยแบบเป็น
ไม่ช่วยเลยเหรอ
layer ตอนนี้เรากำลังรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
มันไม่ได้กันลมไง
ตอนนี้หกโมง
เฮ้ยแต่มันเหมือนกันลมปะ
ครึ่งแล้ว เดี๋ยวรออีกยี่สิบนาที
อ๋อไม่เป็นผ้า มันต้องเป็นแบบหนัง
โหจะแบบหันไปทางไหนก็สวย ดอยหมากพริกนะครับ
ๆอ๋อ
ต้องมาบอกเลย
ไอเสื้อเนี่ยมันต้องเป็นรูข้างในเลย
แต่เดินขึ้นมาโคตรยาก
แต่มันกันลมได้ก็โอเค
โหดูดิ layer มาเลยแสงอาทิตย์
เฮ้ยเออว่ะทำไมมันมันเส้นอย่างเงี้ย
แม่งขึ้นมาเลยอะ
เหมือนแบบเทเลทับบี้อ่ะ
เออ ถ่ายพี่แป๊บนึงนะ
ผมระวังโดนกล้องพี่
ผมทำคอนเทนต์อยู่
เอาวิวเลย
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยวะ จบกันไปแล้วนะครับกับทริปแรกทริปดอยหมากพริกนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปแรกนี้ถ้าถูกใจไม่ถูกใจใครยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับและจะพยายามผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกยังไงติดตามกันทริปต่อไปนะครับขอบคุณครับ